นี่ครับทุกคนครับปลามีหลังนะครับทุกคนครับ ปลามีหลังนะครับทุกคน มันมีน้ำนะครับทุกคนครับ อันตรายนะครับ โอเค
ต้อง
เดี๋ยวไหม
เอาปลาไหมดิ นี่จะเขาได้ไหม เรียกไปโชว์ไม่เรียก
อุ้ยผงแดงนะครับทุกคน มาลงมา ผงแดงครับทุกคนครับบางกันได้ลูกผงแดงนะครับทุกคนนี่ ลูกผงแดงนะครับ โอเคจัดไป
พี่จะดึงอันนั้นเลย ไอ้นั่นนะรักไอ้นั่นมันเป็นคนใจปิ๊กป้อมนั่นนะมันทำให้
นี่ครับทุกคนครับปลาบิลังนะครับทุกคน นี่ครับทุกคนปลาบิลังนะครับทุกคนครับ โอเคครับทุกคนเราจะเข้ามาเลยเข้ามาเข้ามาอันตรายอันตราย
เอาการที่กลับมาแล้วก็กัน ไล่ยา ช็อกโกแลต มังกร มาได้ยังกลางโต
ไปเลยไปไฟ
วางไว้นะครับ
นี่ปลาข้างไฟนะครับทุกคน
อ๋อติดลังติดลัง
แน่ๆ
นี่
โอ้ยปลาข้างไฟเกี่ยวลังนะครับมาเก็บไปมาเก็บไป โอเคเราไปจัดไปทุกคน
เอา
นี่ดูนี่ได้โกยมือ นี่ดูได้โกยมืออะไรบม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  บมบมบม ไม่ได้โตเร็ว แล้วเธอเร็วไปไหน แล้วกินข้าวเยอะ
ปลาครับทุกคนปลา
บ้านคนไหนก็
นี่ครับ กลางไฟนะครับทุกคนครับ
ข้างบน ไปเลย ข้างบนก็มีหมดแดง
โอเคเยี่ยม ไป